โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องเลขเด็ด phone sai สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ เป็นข้อมูลแนวทางเลขเด็ดของแม่ทำเนียน lotery งวดประจำวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับสิบเลขเด็ดเลขดังของแม่ทำเนียนงวดนี้นะครับ มีหนึ่งแปด ห้าเก้า หนึ่งเก้า แปดเก้า สองเก้า สองแปด หนึ่งสี่ สองสอง สองห้า และสี่แปดนะครับ อยู่ในอันดับที่หนึ่งก็คือหนึ่งแปด อันดับที่สองก็คือหนึ่งเก้านะครับ ข้างๆกันฝั่งขวามือนะครับ ช่องแรกก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าปีชาตกาลหลวงปู่ดู พรหมปัญโย อยุธยา เกิด ยี่สิบเก้า เมษายน สองสี่สี่เจ็ด มรณภาพวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าสามสาม อายุ แปดสิบสอง ปี หกสิบสอง พรรษา สามสิบสาม ปีที่ละสังขาร สิบเอ็ด ปี วันละสังขารหลวงพ่อเขียน ขันทสโร จันทบุรี เกิดวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองสี่เจ็ดสาม มรณภาพวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าห้าห้า อายุ แปดสิบห้า ปี หกสิบห้า พรรษา เก้าสิบสาม ปี ชาตกาล สิบแปด ปี สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ ประสูติวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าสี่แปด รหัสประจำพระองค์ เก้าหนึ่งเก้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองเก้าสี่แปด สี่หนึ่งแปด ห้าสี่แปด สี่สองเก้า และ เก้าหนึ่งเก้า นะครับ ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง สี่ร้อยสิบแปด ปี รำลึกวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระราชสมภพ สองศูนย์เก้าแปด สวรรคต ยี่สิบห้า เมษายน สองหนึ่งสี่แปด ของราชสิบห้าปี พระชนพรรษา สี่สิบเก้า ย่าง ห้าสิบ นับถึงปัจจุบัน สี่ร้อยหกสิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองสามสองห้า วันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ครบรอบ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี วันที่ สิบสี่ เลือกตั้ง พระกระแสมาแรง สองสอง สองเก้า สามหนึ่ง และ สามเจ็ด เลขดับสิบหน่วยบนให้ดับสอง เลขดับล่างให้ดับสี่ ต่อลงมาข้างล่างนะครับ ช่องแรกก็จะเป็นของอาจารย์กกหรือว่าอาจารย์กก ชุดสามตัว มี ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง และ เก้า สี่ แปด ชุดสองตัว มี สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สาม แปด สี่ หนึ่ง สี่ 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 ห้า และ สี่ แปด ระหว่างเบิ้ล สาม สาม กับ สี่ สี่ ต่อมาข้างๆกันอีกนะครับ เป็นข้อมูลเป็นทางของเลขนำลาภ ชุดสองตัวบนมี เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก และ ศูนย์ สี่ ชุดสามตัว มี สาม เก้า สี่ กับ สาม ศูนย์ สี่ นะครับ ชุดสองตัวล่าง มี สาม เก้า สาม ห้า สาม หก ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า และ ศูนย์ เก้า นะครับ ต่อมาข้างๆกันอีกนะครับ เป็นข้อมูลประทางของหมาสีหมอก ชุดสองตัวบนมี สาม สอง สาม สี่ เก้า สอง และ เก้า สี่ นะครับ ชุดสองตัวล่าง มี หนึ่ง สาม หนึ่ง หก เจ็ด สาม และ เจ็ด หก นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ถ้ามีตัวที่ชอบค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลเป็นทาง เลขเด็ดที่ทางแม่ทำเนียน lotery ได้รวบรวมมาลงไว้ ทางช่องเราก็นำมาแบ่งปัน ให้ทุกท่านได้รับชมเพื่อนำไปเป็นข้อมูลเป็นแนวทาง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ใจช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล แม่ทำเนียน lotery ขอบคุณมากครับ